เหมือน นี่ที่เมรีลูนี่จะถามนี่ที่อยู่ไอร์แลนด์นี่เนี่ย เรื่องอยากให้เทศเรื่องพระนิพพาน พระนิพพานอยู่ในตำรา เป็นเพียงแผนที่ เป็นเพียงทางเดิน แล้วเป็นเพียงปริศนาธรรม เส้นผมหรือขนทราย แบ่งเป็น สี่เส้น หรือหกเส้นตำราหนึ่งว่าหกเส้นตำราหนึ่งว่าสี่เส้น จึงจะสามารถแยงเข้าไปในรูปนิพพานได้ นั่นเป็นเพียงปริศนาธรรม ปริศนาธรรมตัวนี้หมายถึงอะไรฟังให้ดีนะ เปรียบเสมือนว่าเส้นผมบังภูเขา แม้เส้นผมเส้นหนึ่งแบ่งเป็นหกเส้น หรือสี่เส้นก็สามารถที่จะบังภูเขาได้ นั่นเรียกว่าเส้นผมบังภูเขา ลักษณะปณิพานก็เฉกเช่นเดียวกัน สันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองจุดนั้นจึงจะทราบในภาคปฏิบัติ ตามตำราว่าต้องผ่านจุดนี้ต้องผ่านจุดนี้ ตำราหนึ่งว่าต้องผ่านรูปฌานสี่อรูปฌานสี่และนิโรธสมาบัติ จึงจะสามารถตัดสินปัญหาโค่นอวิชชาเข้าสู่มหาปรินิพพานได้ นี่แหละในสมัยที่เรา ล้มลุกคลุกคลานสลัดเป็นสลัดตายก็นี่แหละนี่ต้องการเข้ารูปฌานสี่อรูปฌานสี่นิโรธสมาบัติจึงจะสามารถเป็นพระอรหันต์ได้ เห็นไหมล่ะครูบาอาจารย์ว่านี่มันต้องผ่านไม่ผ่านรูปฌานสี่อรูปฌานสี่และนิโรธสมาบัติไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้หรอกต้องเอาชีวิตแลกไปนั่นจึงจะสามารถเข้าไปได้เพราะว่านี่พระอรหันต์พระอนาคาต้องผ่านนิโรธสมาบัติ นิโรธสมาบัติจะเข้าได้เพียงสองก็คือพระอนาคาและพระอรหันต์เท่านั้น โสดาก็เข้าไม่ได้ นี่เราจึงมุกมาน้ำบากบั่นอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวตั้งสิบปีเพื่อต้องการนี่ มหาปรินิพพานโดยถ่ายเดียวนี่นี่ตำรา รู้ไหมความจริงนิโรธสมาบัติเป็นยังไง นั่น รู้ไหมทางเดินที่เทเป็นยังไง นี่เรื่องของเรื่องมันแล้วก็จะทราบได้พ่อแม่ไม่เคยบอกเคยสอน นี่พระเจ้าอุบัติขึ้นที่สามแต่โลกธาตุโลกธาตุกระเทือนเลื่อนลั่นเห็นไหมล่ะเพื่อต้องการสอนสัตว์โลกให้เข้าสู่มหาปรินิพพานพวกเรายอมไหมล่ะ พระเจ้ามีกี่อยู่มีอยู่กี่ล้านล้านพระองค์เลยสอนคนได้ขนาดไหนสอนมนุษย์ได้ขนาดไหนสอนเทวดาได้ขนาดไหน นั่นจะพูดถึงว่านี่เอาแยกแยะเลยนะ ถ้าจะพูดถึงการเทศของพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่ละกันแต่ละกันนี่เวลาเทศขึ้นนี่ผู้ที่บรรลุมรรคผลปฏิพานได้มากก็คือพวกเทวดาพวกกายทิพย์ ในเวลาที่เราตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัตินี่เราจึงไม่คิดจะกลับมาสู่โลกมนุษย์เวลาที่ตายแล้วเราจะขึ้นสู่เทวโลกเพื่อปฏิบัติต่อเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลอยู่ในเทวโลกนั่นดับความทะเยอทะยานอยากอยู่เทวโลกเข้าสู่มหาปรินิพพาน เราคิดของเราระดับนั้น นั่นนี่ละเมลีลูนี่ก็เลยอยากจะได้ยินได้ฟังว่าลักษณะพระนิพพานเป็นยังไง ฟังให้ดีนะลูก มรรคผลพระนิพพานนั้นตัดสินปัญหาที่ใจ แต่การเดินมรรคนั้นเดินตามหลักคำสอนศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ ตั้งแต่เริ่มต้น สมาธิก็ไม่บริสุทธิ์เมื่อสมาธิไม่บริสุทธิ์ปัญญาก็ไม่บริสุทธิ์เมื่อสมาธิและไอ้เมื่อศีลไม่บริสุทธิ์สมาธิไม่บริสุทธิ์ปัญญาไม่บริสุทธิ์ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่สามารถโค่นอวิชชา ไม่สามารถเข้าสู่เมืองพระนิพพานได้ นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะเมืองพระนิพพานนั้นต้องสะอาดสะอ้านกว่านี้ เอาก็ไหนบอกว่าเมืองพระนิพพานนั้นทิ้งทั้งชั่วทิ้งทั้งดีนั่นแหละคือความสะอาด ความสะอาดของมหาปรินิพพานนั้นจะต้องสมบูรณ์บริบูรณ์ที่สุดเลย จะต้องผ่านความบริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ ถ้าไม่ผ่านจุดนี้ไปยาก ฟังให้ดีนะ ลักษณะของพระนิพพานนั้น อยู่ทางฆราวาสญาติโยมก็ทำได้ ไม่ได้เกี่ยวว่าศีลห้า ศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ขอให้แน่ใจตายใจรู้บุญรู้บาป รู้สิ่งไหนควรไม่ควร ผู้นั้นก็มีจิตใจที่จะสามารถเข้าสู่ทางมรรคผลได้ อยู่ของฆราวาสก็ตาม ดูในพระสูตรที่ นี่ โสดานี่สกิทาคานี่อนาคานี่อรหันต์เศรษฐีกระดุมพีผู้มั่งคั่งราชาพระมหากษัตริย์มหาอมาตย์เห็นไหมล่ะสามารถที่จะทำได้ทั้งนั้น ไม่งั้นพระพาธิยะไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานต่อพระพุทธเจ้าหรอกและไม่งั้นสันตุติอมาตย์ไม่สำเร็จมรรคผลนิพพานต่อพระพุทธเจ้าตอนพระพุทธเจ้าหรอก นั่นเห็นไหมล่ะ